เพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้ไหมคะ อยากที่จะให้ ChatGPT สรุปข้อความจากเว็บไซต์ หรือว่าสรุปข้อความจาก YouTube แต่กดเข้าไปแล้วมันไม่สามารถทำได้ พี่เมลีจะมาแนะนำเทคนิคให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้งาน ChatGPT อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยเฉพาะสาย Content Creator ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด ก่อนหน้านี้นะคะ พี่เมลีเคยทำคลิปว่า ChatGPT คืออะไร แล้วก็อธิบายถึงความแตกต่างของ ChatGPT 3.5 กับตัว Plus นะคะ หรือว่าตัว 4 ไปแล้ว เพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่เคยดูนะคะ สามารถไปตามดูได้ แต่วันนี้ค่ะ พี่เมลีจะพาไปแนะนำในมุมมองที่advance มากขึ้น แต่มือใหม่ไม่ต้องตกใจนะคะ สามารถดูไปด้วยกันได้เลย เพื่อนๆ สามารถดู time stamp ด้านล่างตามหัวข้อที่ตัวเองสนใจได้เลยนะคะ วันนี้นะคะพี่เมลีจะพาไปทำความรู้จักกับ Plugin ที่จะทำให้ ChatGPT เนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลของเว็บไซต์ แล้วก็ YouTube ได้ดียิ่งขึ้น เพราะว่าปัญหาหนึ่งที่สำหรับสาย Content Creator เนาะก็คือการรวบรวมข้อมูลหรือว่าหาไอเดีย บางทีเนี่ยเราไปนั่งฟังเองก็ <laughs> เจอ YouTube เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็อึ้งไป stun ไปก็มีหรือว่าข้อความหลาย ๆ อันเนี่ยเราอาจจะเอาไอเดียมาจากหลาย ๆ เว็บไซต์ แต่ปรากฏว่า ChatGPT เนี่ยไม่สามารถเข้าถึงเว็บไซต์หรือว่าสรุปข้อมูลนั้นได้ แล้วพอเข้าถึงไม่ได้เนี่ยมันก็เกิดปัญหาว่าเราต้องไปนั่งอ่านเองมันเสียเวลานะคะ หรือว่าบางอันเนี่ยกว่าจะไปก๊อปวางเนี่ยเพื่อนๆเสียเวลานะ2 Plugin ที่พี่มะลิคัดมาให้แล้วมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยจ้า
เพื่อนๆ เนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้เป็นตัว Chat GPT 4 นะคะ หรือว่าตัวที่มันเสียเงินแล้ว เพราะว่าวิธีการที่พี่มะลิจะพาไปก็คือให้เพื่อนๆ ติดตั้ง Plugin นะ เดี๋ยวพี่มะลิจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ อย่างตัวนี้นะพี่มะลิใช้บัญชี Chat GPT ที่จ่ายเงินให้เขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณ 20 US ดอลลาร์ต่อเดือนนะ ซึ่งเพื่อนๆ สามารถไปดูคลิปก่อนหน้าว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มมันทำอะไรได้บ้างนะคะ วันนี้พี่เมลีจะมาโชว์ความคุ้มกว่าเดิมอีก <laughs> วิธีการก็คือหลังจากที่เราเปิดมาเสร็จนะคะ ให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาตรง Setting and Beta นะคะ มันจะมีหน้าต่างอนาคตอาจจะเปลี่ยนแปลงไม่เป็นไรนะคะ ให้เพื่อนๆพยายามหาคำนี้ให้เจอนะคะณปัจจุบันที่พี่เมลีอัดก็คือเดือนกุมภาพันธ์ 2024 นะคะ มันจะอยู่ตรง Beta Feature นะคะ เข้ามาตรงนี้ค่ะ สิ่งที่พี่มะลิจะมาแนะนำนั่นก็คือการติดตั้ง Plugin พูดง่ายๆว่า Plugin เนี่ยก็เหมือนเป็นตัวโปรแกรมเสริมนะที่เราให้ ChatGPT เนี่ยให้เขาเก่งขึ้นมีความสามารถมากขึ้นนะคะ ซึ่งตัว Plugin เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยมันเกิดจากบุคคลที่ 3 นะไม่ใช่เป็นตัวของ ChatGPT เอง เฮ้ยไอตัวเนี้ยมันก็จะมีความสามารถเก่งเฉพาะเรื่องช่วยเราเฉพาะเรื่องอย่าง Plugin ใน ChatGPT นะคะ เพื่อนๆเข้ามาแล้วถ้าใครยังไม่เคยใช้งานมันจะขึ้นเป็นสีเทาแบบนี้วิธีการนะคะ ให้เพื่อนๆเปิดเข้าไปมันก็จะมาตรงหน้านี้นะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะใช้งานต้องทำยังไงสำหรับคนที่ใช้ ChatGPT 3.5 หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ มันจะไม่เจอปุ่ม Plugin นะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่เมลีจะเปิดให้ดูนะคะ เป็น Google อีกบัญชีหนึ่งที่พี่เมลีมี Chat GPT อยู่ แต่ว่าตัวเนี้ยไม่ได้จ่ายเงินให้กับเขานะคะ ก็คือเป็นเวอร์ชัน3.5 นะ เขาก็จะแนะนำให้เราอัปเกรด ทีเนี้ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้ตัวเนี้ย หน้าตาที่เจอมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ไอ้ตรง setting เนี่ย เพื่อนๆจะไม่เจอ ให้เรามาใช้ plugin เลยนะคะ เพื่อนๆก็จะแบบ เฮ้ย เนี่ยไม่สามารถติดตั้งตัวช่วยที่พี่เมลีจะมาแนะนำได้ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เพื่อนๆ ลองดูคลิปนี้ให้จบก่อน เราจะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะว่า เฮ้ย มันคุ้มค่าไหมในการที่เราจะเสีย 20 US ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ เดี๋ยว plugin ตัวแรกที่พี่เมลีจะมาแนะนำก็คือการเข้าไปถึงเว็บไซต์แล้วให้เขาสรุปข้อมูลหรือว่า rewrite ข้อมูล เขียนข้อความใหม่ๆให้กับเรานะคะ หลังจากที่เพื่อนๆเปิดปุ่มเขียวเมื่อกี้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นใหม่ซิงจิงกระเบลเลย <laughs> พี่เมลีทำไปพร้อมๆกับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ มาตรงที่ plugin นะ เรามาตรงนี้ก่อน ตอนนี้ค่ะ ยังไม่มี plugin อะไรเลย หรือว่ามีโปรแกรมเสริมอะไรเลย พี่เมลีจำเป็นที่จะต้องลงก่อนนะคะ หมายถึงว่า เฮ้ย คุณอยากได้โปรแกรมเสริมอะไรล่ะ ที่จะทำให้ ChatGPT ของคุณเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะคะ วันนี้เราจะมาใช้ ChatGPT ในการเข้าถึงเว็บไซต์ แล้วก็อ่านสรุปบทความนะคะ หรือแม้แต่ว่าการ rewrite บทความนะ เขียนบทความใหม่ๆ เป็นสไตล์ของเรานะคะ วิธีการไม่มีใช่ไหมคะ ทำยังไงเอ่ย กดมาตรงนี้นะคะ ไม่มี เราก็ต้องไปที่ Plugin Store ก่อน พูดง่ายๆก็เหมือนกับในมือถือใช่ไหมคะ มันจะเป็นแหล่งในการขายแอปต่างๆอ่ะ อย่าง App Store ในตระกูลมือถือ Apple เนาะ ตระกูล iOS หรือว่าถ้าเป็น Android ก็จะเป็นมือถือที่เป็น Play Store อันนี้ก็คือ Plugin Store ค่ะ เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยนะคะ ทีเนี้ยมันจะมีเยอะแยะมากมายนะคะ ในปุ่มแรกเนี่ยก็คือ Popular หมายถึงว่าเป็น Plugin หรือว่าโปรแกรมเสริมที่คนส่วนใหญ่ใน ChatGPT เนี่ยเขานิยมใช้นะคะ ส่วน New ก็คือมาใหม่เลย แล้ว All ก็คือแบบทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เยอะมาก ซึ่งจะเห็นว่า โอ้โห ไม่ได้หมดแค่ 129 หน้านะจ๊ะ 129 หน้าคูณเท่าไหร่คะ 2 4 8 อ่ะ 8 คูณไปเยอะมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยพี่เมรีแนะนำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องเลือกก่อนว่าเพื่อนๆอยากที่จะใช้ plugin เนี่ยมาช่วยด้านไหนนะคะ หรืออาจจะไป search หาข้อมูลต่างๆก่อน เพื่อที่จะได้ชื่อ plugin นั้นมา แล้วเพื่อนๆก็ search ตรงนี้นะคะ ในกรณีที่เราอยากได้รวดเร็ว เพราะถ้าเราไปนั่งหาเนี่ย โอ้โห ตาลายมากมายเลยนะคะ เดี๋ยววันเนี้ยพี่เมรีจะมาแนะนำ2ตัวก็คือเป็นตัวที่อ่านเว็บไซต์นะคะ เขาแนะนำกันอยู่ 2 ตัวนะคะ ตัวแรกก็คือ Asset Link นะคะ พิมพ์เข้าไปเลยอย่าลืมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ พี่มิลิไป search หาชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ พิมพ์แบบนี้เลย Asset Link สัญลักษณ์จะเป็นตัวนี้นะคะ เนี่ยเพื่อนๆก็กด install ตรงนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยได้ทดลองใช้มาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เข้าถึง 100% ในทุกเว็บไซต์นะ บางเว็บไซต์เขาก็จะมีการปกป้องข้อมูลนะคะ แต่ว่า แน่นอนว่ามันเข้าได้ถึงเกิน 50% นะคะ เพื่อนๆ คนไหนที่อยากรู้รายละเอียดสามารถกด time stamp ด้านล่างดูหัวข้อในส่วนที่เพื่อนๆสนใจได้เลยนะจ๊ะกด install ไปเลยจ้า แท้แดมจะเร็วจะช้าขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของพวกเรานะคะ อย่างอันนี้มันก็คือ install ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าที่เพื่อนๆนะคะ เมื่อกี้พี่เมลีสาธิตให้ดู 1 ตัวแล้ว เพื่อนๆไปลงต่อนะคะ ตัวที่พี่เมลีจะมาแนะนำให้เราใช้ก็คือตัว Web Pilot นะคะ แล้วก็ Walk Script นะ ซึ่งจริงๆ แล้วตัว Asset Link ก็สามารถทำได้นะคะ แต่จากการทดลองเนี่ย2ตัวหลังเนี่ยมันสามารถเข้าถึงข้อมูลได้มากกว่านะคะ แล้วในกรณีที่เพื่อนๆ อยากเอาออก เพื่อนๆทำยังไงนะคะ ก็คือ uninstall นั่นเองเนาะ โดยวิธีการเนาะมาตรง plugin store นะคะ ตรงนี้ได้เลยแล้วก็มาตรงที่ installed นะคะ ต้องไปถามครูภาษาอังกฤษนะคะ เติม ed เนี่ย อย่างในกรณีตัวไหนที่เราไม่เอานะคะ เราก็แค่กด uninstall แค่นั้นเองนะคะ มันก็ออกไปแล้ว อย่างตอนเนี้ยพี่เมลีลง asset link ไป พี่เมลีก็เอาออกไปนะคะ จะสาธิต 2 ตัวนี้นะ Web Pilot กับ Box Script นะคะ ซึ่งดูไปพร้อมๆกันแล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปพี่เมลีจะสรุปข้อดีข้อเสียให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เวลาที่เราใช้งานนะคะ ปกติเนี่ยเราจะสามารถเลือกได้ว่าเฮ้ยเราจะใช้จาก ChatGPT 4 หรือว่าใช้เป็นตัว 3.5 ตัวฟรีไป หรือเราจะใช้ตัวไหนนะคะ อย่างตอนนี้พี่เมลีอยากใช้ ChatGPT ร่วมกับตัว Plugin ที่เราเพิ่งไปดาวน์โหลดเขามาเนาะดูว่าเขาจะเจ๋งแค่ไหนนะคะ พี่เมลีก็แค่มาเลือกตรง Plugin ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ หน้าที่ของเราเนี่ยเราก็มาเลือกตัว Plugin ที่เราต้องการจะใช้งานเขาซึ่งมันสามารถเลือกได้นะคะ มากกว่า 1 ตัวในการใช้แต่ละครั้ง เพื่อนๆจะเลือกเอาตัวเดียวก็ได้เนี่ยถ้าติ๊กตรงนี้เนาะอย่างพี่เมลีเนี่ยใช้ตัว Web Pilot หมายถึงว่าจะให้ ChatGPT ที่ผ่าน Plugin นะคะ หรือว่าโปรแกรมเสริมตัวนี้เข้าถึงเว็บไซต์สรุปเว็บไซต์ให้พี่เมลีก็เลือกแค่ตัวเดียวแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเฮ้ยพี่เมลีอยากให้แบบเฮ้ยเว็บไซต์นั้นมันเป็น PDF ด้วยพี่เมลีจะเลือก 2 อันคู่กันไปเลยก็ได้เรียกว่าเหมือนมีผู้ช่วย 2-3 คนนะคะมารุมหัวกัน เพื่อให้งานนี้มัน work ขึ้น อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ไปลองเล่นดูได้บางครั้งตัวเดียว work กว่า บางครั้งรุมหัวช่วยกันก็อาจจะ work นะคะอันนี้เพื่อนๆลองไปเล่นดูนะคะ เดี๋ยวพี่มิลีขอสาธิตเป็นตัวเดียวก่อนนะคะ Web Pilot นั่นเอง ทีนี้ข้อดีมันเป็นยังไงนะคะ พี่มิลีจะทำให้ดูโดยปกติเนี่ยเราสามารถใช้ Chat GPT เนี่ยช่วยสรุปบทความให้ได้อยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่ใช้ตัวฟรีเนี่ยก็สามารถทำได้แต่ว่าเวลาที่เราทำเนี่ยเราทำยังไงคะ โดยปกติเราก็จะต้องมานั่งก๊อปเนาะก๊อปเหล่านี้แล้วไปวางนะคะ แล้วก็เราอาจจะใช้คำสั่งว่าChatGPT เนี่ยคุณช่วยสรุปบทความนี้ให้หน่อยสมมุตินะคะ ช่วยสรุปบทความแล้วเราก็ก๊อปสิ่งเหล่านี้ไปวาง ซึ่ง ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบเนี้ยมีเนื้อหาอย่างเดียวมันจะง่าย แต่ว่าในบางบทความเนี่ยมันมีรูปคั่นเราก็ต้องทำทีละท่อนทีละท่อนนะคะเนี่ยแบบโอ้อย่างอันเนี้ยนะคะทำทีละท่อนทีละท่อน ถามว่ามันก็ประหยัดเวลานะ แต่บางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะง่ายกว่านี้ก็ในเมื่อแบบมันมีเว็บไซต์อยู่แล้วคุณเข้าไปอ่านแล้วสรุปให้ฉันได้ไหมวันนี้แหละ plugin เหล่านี้จะเข้ามาช่วยเรานะคะ เดี๋ยวพี่เมริขอสาธิต 2 ตัวนะคะ เพื่อนๆจะใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันก่อนนะคะ วิธีการนะคะก็แค่เพื่อนๆเนี่ยมาเลือกตัว plugin ที่เราต้องการเนาะอย่างตัว Web Pilot เนี่ยจะช่วยให้ Chat GPT เนี่ยสามารถเข้าถึงเว็บไซต์นะคะ แล้วก็สรุปเนื้อหาจากเว็บไซต์ที่เราต้องการได้ง่ายๆเลย วิธีการก็คือแค่เราไปเลือกเขานะคะ มาตรง plugin แล้วก็มาเลือกตัวที่เราจะใช้งานนะคะ ถ้าไม่เอาก็คือติ๊กออกแบบนี้เนาะ ถ้าเอาก็คือติ๊กแล้วมันจะขึ้นสัญลักษณ์ว่าเรากำลังใช้ plugin อะไรอยู่ อย่างตอนนี้พี่เมลีนะคะ ก็บอกง่ายๆเลยแบบเฮ้ยช่วยสรุปบทความให้ฉันหน่อยเป็นสัก10หัวข้อ เอาไม่เกินสักแบบ500 คำแล้วกันนะคะ จากเว็บไซต์นี้นะคะ แล้วเราก็ใส่เว็บไซต์ไป ซึ่งเว็บไซต์ก็คือก๊อปมาทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะ Copy แบบนี้ปึ๊บ นะคะ Copy แล้วก็เอาไปใส่ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถจะใส่เป็น colon นะคะ หรือว่าสัญลักษณ์ฟันหนูเพื่อให้เขารู้ก็ได้ว่าเนี่ยฉันหมายถึงเว็บไซต์ต่อไปนี้นะคะ จากนั้นก็กด enter ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือตอนนี้มันกำลังบอกว่ากำลังใช้ตัว plugin ตัวนี้อยู่นะ คุณรอสักครู่หนึ่งฉันกำลังจะสรุปไปให้ ซึ่งถามว่ามันอาจจะมีบางครั้งนะคะที่เพื่อนๆเนี่ยเฮ้ยเจอว่ามันเข้าถึงเว็บไซต์ไม่ได้เนี่ย ก็ให้ลอง refresh นะคะ หรือว่าลองถามเขาอีกครั้งหนึ่งเพราะมันยังอยู่ในช่วงของ beta แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวที่เข้าถึงเว็บไซต์เนี่ยมีหลายตัวนะ อย่างตัว Asset Link ก็มี แต่ว่าพี่เมลีลองแล้วตัว Web Pilot นะคะ สามารถเข้าถึงเว็บไซต์นะคะ หรือว่าอ่านเว็บไซต์ต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งตัวอื่นๆเนี่ย หลักการเดียวกันเพียงแค่ตัว Walk Script เนี่ยจะเหมาะกับวิดีโอใน YouTube มากกว่านะคะ แล้วทีนี้เดี๋ยวพี่เมลีจะพาไปเปรียบเทียบนะกับตัวที่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ตัว plugin เนี่ย มันจะสามารถเข้าถึงเว็บไซต์ได้ไหม พี่เมลีขามันแบบ ChatGPT ฉันเสียตังค์ไปแล้วเนี่ย เว็บไซต์ปกติเขาไม่ได้หรอ ทำไมจะต้องให้ฉันมาผ่าน plugin นะคะ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์ด้วยกันว่าได้หรือไม่ได้นะจ๊ะ อันนี้ก็ปล่อยให้เขาทำไปนะคะ หน้าที่ของเราคือไงคะ เข้ามาตรวจเช็คความเรียบร้อยแค่นั้นเอง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เวลาที่เราได้ข้อมูลมานะคะ ก็คือให้เขาเนี่ยช่วยสรุปไอเดียให้เราเพื่อเราจะได้ไป create หรือว่าสร้างสรรค์ต่อนะคะ หรือ เอาไปเล่าในสไตล์ที่เป็นของเราไม่ใช่เอาก๊อปของเขามาเล่านะจ๊ะ สิ่งนี้ AI ช่วยเราแล้ว เราจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเราเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ เพราะว่าการไปก๊อปคอนเทนต์ของคนอื่นมาเนี่ย มันก็อาจจะทำให้มันดูไม่สดใหม่ ไม่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยเนาะพี่ไม่รีว่าเอาไอเดียของเขามาสรุปแล้วมันเล่าในสไตล์ของเราน่าจะ work กว่านะคะถ้าเกิดว่าเจอแบบนี้นะเพื่อนๆก็สามารถกด continue generate ได้นะคะ แบบเฮ้ยแกเกือบจบแล้วแต่แกยังไม่จบนะคะ ก็แบบนี้ได้เลย ซึ่งณปัจจุบันนะคะ ChatGPT เนี่ยมันก็ ใช้ได้ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษเลยนะคะ หลายๆคนก็แนะนำว่าให้แปลงจากภาษาอังกฤษก่อนแล้วค่อยให้เขาแปลเป็นไทยเนี่ยมันจะ work กว่า แต่อันนี้ไม่จำกัดนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆ แค่พี่เมลีมาแชร์ให้ฟังเฉยๆเนาะว่าทำแบบนี้ ปล่อยเป็นหน้าที่ของเขาไปนะคะตึ๊บตึ๊บตึ๊บ <laughs> นะคะ แถมตอนท้ายเขายังมีแบบขายของนิดนึงเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเขาสามารถให้เราเนี่ยได้มากถึง 10,000 คำเลยนะ <laughs> แล้วก็สามารถเข้าถึงได้แบบหลายรูปแบบเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ เดี๋ยวทีนี้เราไปพิสูจน์ด้วยกันว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้เว็บเนี่ยไม่ได้ใช้เว็บ Pilot เนี่ยแล้วเข้าถึงเว็บไซต์เดียวกันเนี่ย ChatGPT จะทำได้หรือเปล่านะจ๊ะ นี้ทำให้ดูแบบด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นแชทใหม่ไปเลยนะ แชทใหม่นะคะ แล้วก็ไม่ใช้ plugin อะไรใดๆทั้งนั้น เอาออกไป นะคะ แล้วก็คำสั่งเดียวกันเลยก๊อปมาวาง คุณช่วยสรุปข้อความนะคะ เว็บไซต์ก็เอามาจากที่เดียวกัน คือพูดง่ายๆ พี่มิลีก๊อปคำสั่งเมื่อกี้ แต่ไม่ใช้ plugin คอยดูนะจ๊ะว่า ChatGPT ที่เราจ่ายตังค์เขาไปเนี่ยเขาจะทำให้เราได้ไหมนะคะแค่แดมกดจิ้มเข้าไป ขออภัยในความไม่สะดวกครับ แต่ฉันเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงเนื้อหาในเว็บไซต์ได้ แต่ก็สามารถสรุปให้เราได้ พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ plugin ช่วยอะค่ะ ChatGPT เนี่ยเขาจะไม่สามารถเอาข้อความจากเว็บไซต์ที่เราต้องการได้ แต่เขาก็มีข้อมูลมีความรู้ต่างๆ นานาที่เขารวบรวมไว้เนี่ยมาให้ข้อมูลเราได้เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่ามันไม่เฉพาะเจาะจงอะแบบพูดง่ายๆคือว่าสมมุติว่าพี่เมลีไปอ่านดูคร่าวๆหรือเห็นแล้วแบบเฮ้ย แหล่งซอสตรงเนี้ย National Geographic เนี่ย เฮ้ย มันดูน่าเชื่อถือกว่าเว็บอื่นๆ พี่เมลีก็คือเลือกเฉพาะมาเพื่อให้เขาเนี่ยสรุปมาให้นะคะ จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ plugin เนี่ย มันก็จะมีความสามารถว่าไม่สามารถเข้าถึงลิงก์หรือเว็บไซต์นั้นได้ ดังนั้น plugin มีประโยชน์และที่สำคัญ พี่เมลีขาไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะคะ ตอนติดตั้ง plugin เพิ่มเนี่ย เพราะว่าเราจ่ายเงินตอน plus ไปแล้วนะคะ หน้าที่ของ ChatGPT เขาก็ไปดิวกับคนข้างนอกเนี่ยที่เก่งๆเนี่ยมารวบรวมให้เราใช้งานนะคะ ซึ่งอนาคตตรงนี้พี่เมลีไม่แน่ใจว่าเขาจะซ้ำซ้อนเรียกเก็บเงินหรือเปล่า แต่ณปัจจุบันยังฟรีอยู่นะคะ ดังนั้นฟรีแล้วทำไงจ๊ะ ใช้เถอะค่ะ พี่เมลีขอสาธิตไวๆให้กับตัว Walk Script ให้ดูอีกสักหนึ่งตัวนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนโอเคแล้วสามารถกดไลค์กดติดตามนะคะ หรือคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะคะ อย่างในกรณีที่เป็น YouTube นะคะ ตัวที่พี่เมริแนะนำตัว plugin ก็คือ Walk Script นะคะ วิธีการหลักการแบบเดียวกันกับตัวของ Web Pilot นั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็ไปเลือกคลิปวิดีโอที่เราอยากได้เป็นไอเดียตั้งต้นนะคะ มาให้เขา หรือว่า Chat GPT เนี่ยช่วยทำกระทำการต่างๆ อย่างเช่นแบบช่วยแปลคลิปนี้ให้หน่อย ช่วยสรุปคลิปนี้ให้หน่อย ช่วย rewrite คลิปวิดีโอนี้ให้หน่อยนะคะ หรือเพื่อนๆอาจจะแบ่งเป็น step ก็ได้อย่างเช่นแบบ อันแรกเนี่ยเอาไอเดียมาก่อนซิสรุปไอเดียจากคลิปนี้ เพราะบางทีเนี่ยมันยาวหรือความเก่งกาจทางภาษาอังกฤษของเรานะคะ อาจจะมีผลหรือเพื่อนๆอาจจะอยากดูหลายๆคลิปเนาะแล้วแปลงให้เป็นไอเดียเดียว อันนี้ก็จะช่วยได้นะคะ อย่างสมมุติว่าพี่เมลีเนี่ยกำลังสนใจในเรื่องของจิตวิญญาณแล้ว อยากที่จะรู้ว่าเฮ้ยบทเนี้ย การพูดถึงบทเรื่องกรรมเนี่ยเขาเนี่ยต้องการสื่อว่าอะไรนะคะ แต่ว่าพี่เมลีอาจจะฟังแล้วงงนะคะ อยากให้เขาช่วยสรุปให้ วิธีการแบบเดียวกันเลยค่ะเดี๋ยวพี่เมลีทำให้ดูใหม่เลยนะคะ เพื่อนๆกด new chat นะคะ แล้วก็มาเลือกตรง plugin นะ รอบนี้นะคะ พี่เมลีจะขอใช้ 1 ตัวก็คือ VoxScript นะคะ วิธีการแบบเดียวกันเลยค่ะ เลือกมา ซึ่งพอเราเลือกแล้วมันจะเป็นสีน้ำเงินนะคะช่วยสรุปคลิปนี้ รอบนี้นะคะ พี่เมลีอ่ะก็ ใช้ความ advance นะคะ บอกเลยว่าช่วยสรุปคลิปนี้เป็นภาษาไทย 1-5 เรื่องหลักๆ โดยบอก mood and tone คุณด้วยว่าสไตล์การเขียนเนี่ย ขอเป็นแบบ National Geographic นะ เพราะเมื่อกี้พี่เมลีได้บทความมาแล้วทีนี้เราอยากได้ไอเดียจาก YouTube ด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆก็ มาเลือกนะคะ URL หรือว่าลิงก์ตรงนี้ใส่เข้าไปนะคะ แบบเดียวกันเลยแล้วก็กด enter ซึ่งถ้าสมมุติว่าเวลาที่เพื่อนๆทำแล้วมันไม่ได้ อย่างที่พี่เมลีบอกไปนะคะว่ามันอาจจะยังเป็นเวอร์ชัน beta อยู่ก็เพื่อนๆให้ลองทำวิธีเดิม refresh ดูอีกทีหนึ่งนะคะ กดไปเลยแช่แดม ก็ให้เวลาสักครู่หนึ่ง ถ้าเกิดขึ้นว่า using VoxScript แบบนี้นะคะ หมายถึงว่าเฮ้ยกำลังใช้ plugin ตัวนี้อยู่ เฮ้ยแสดงว่าอันนี้มันโอเคนะคะ เขาก็กำลังแปลให้พี่มิลีนะคะ ก็ให้เวลาเขาแปลสักครู่หนึ่งนะคะ หลังจากนั้นหน้าที่ของเรานะคะ ก็คือไป recheck เห็นไหมคะว่าเราได้เนื้อหาทั้งตัวที่เป็นเว็บไซต์ ทั้งตัวจากคลิปวิดีโอแล้วนะคะ อันนี้ค่ะคำถามก็คือเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพี่มิลีคะมันจะจำเป็นต้องใช้หลายตัวขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่าแค่ตัวใดตัวหนึ่งได้ไหมนะคะ พี่มิลีเนี่ยได้ทดลองนะคะก็คือเอาตัว ของ VoxScript นะคะมาใช้กับเว็บไซต์ที่เป็น ปกติไม่ใช่เป็นคลิปวิดีโอก็สามารถทำได้นะคะ โดยพี่เมลีก็บอกเขาไปนะคะ คุณช่วยทำสคริปต์วิดีโอให้หน่อยเป็นความยาวประมาณ 1 นาที โดย rewrite ให้หน่อยนะคะ แบบเฮ้ยไม่ได้เอาของเขามาตรงๆเนาะแต่ว่าพี่เมลียังคงชอบสไตล์การเล่าเรื่องแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ก๊อปลิงก์ มาให้นะคะ ตอนแรกเนี่ยเขาก็คือใช้ plugin ตัวนี้แหละ เขียนเป็นสคริปต์มาให้เรานะคะ สรุปว่าเขาทำได้เหมือนกันเนาะไม่จำเป็นที่ต้องมาจากเป็นวิดีโอใน YouTube เพียงอย่างเดียวนะคะ แล้วหลังจากนั้นพี่เมลีก็บอกว่าให้ทำเป็น storyboard ให้หน่อย ตรงนี้เราก็สามารถใช้ Chat GPT ปกติได้นะคะ Chat GPT เขาก็แบ่งฉากแบ่งตอนให้เรา เนี่ยทำให้เราทำได้ง่ายขึ้นนะคะ สะดวกขึ้น และในขณะเดียวกันนะคะ พี่เมลีก็ได้ทดลองใช้นะคะเว็บ Pilot กับตัวคลิปวิดีโอที่เป็น YouTube นะคะเนี่ยจะเห็นว่าใช้ Web Pilot เขาก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นคำถามของเพื่อนๆก็คือ จะใช้แค่ตัวใดตัวหนึ่ง หรือใช้ 2 ตัวก็ได้นะคะ เพราะว่า 2 ตัวนี้ยังคงฟรีอยู่นะ แล้วก็เพื่อนๆลองเอาหลายๆแบบเนี่ยมาประยุกต์นะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย AI 1 ตัวอาจจะให้ไอเดียนี้มาแต่ AI หรือว่า plugin อีกตัวหนึ่งอาจจะให้ไอเดียที่มันแตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วเราก็เอามาผสม blend กันนะคะ ให้กลายเป็นสไตล์ของเรา ก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเราเพิ่มเติมเข้าไปได้นะคะ สรุปแล้วเพื่อนๆจะใช้แค่ตัวใดตัวหนึ่งหรือ 2 ตัวก็ได้นะคะ สามารถเข้าถึงได้ทั้งเว็บไซต์แล้วก็ YouTube เหมือนกันเลยจ้า
เดี๋ยวพี่เมลีจะขอสรุปจากประสบการณ์แล้วก็มุมมองที่ตัวเองเคยใช้งานนะคะ จริงๆแล้ว 2 ตัวนี้สามารถใช้ทดแทนกันได้เลยเพื่อนๆจะติดตั้งตัวใดตัวหนึ่งหรือทั้ง 2 ตัวเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันสามารถเข้าถึงข้อมูลที่เป็นลิงก์ URL ได้ทั้งหมดเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าถ้าเป็น Walk Script นะคะ มันจะค่อนข้างเหมาะกับ URL หรือว่าลิงก์ที่เป็น YouTube นะคะ เขาจะทำงานได้ดีในส่วนของวิดีโอนะคะ แต่ว่าทั้ง 2 ตัวเนี้ยพี่เมลีทดลองแล้วมันใช้งานได้ด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ ข้อ 2 ในตัวของ Web Pilot เนี่ยเขาเขียนไว้ว่าเขาสามารถเข้าถึงข้อมูลที่เป็น PDF ได้ แต่พี่เมลีได้ทดลองแล้วเขาเหมือนเข้าถึงได้ไม่ดีนะคะ หรือว่าบางอันเนี่ยเขาอ่านไม่ได้เลย ซึ่งตรงนี้นะพี่เมลีก็แนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้เครื่องมือตัวอื่นๆได้นะคะ ลองค้นหาใน YouTube เรียกว่า Chat PDF นะคะ มีหลายๆคนเนี่ยทำคลิปไว้ให้ข้อมูลทั้งวิธีการใช้งานต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีแล้ว พี่เมลีจะไม่ทำซ้ำนะคะ ซึ่งประโยชน์เนี่ยนอกจากสาย content creator งานวิจัยความรู้ต่างๆ สายโค้ชครูอาจารย์พี่เมลีว่าข้อมูลเหล่านี้มีประโยชน์มากๆเลยไป search ดูนะคะ Chat PDF เนาะไม่ต้องติดตั้ง plugin 2 ตัวนี้ก็ได้นะคะ อันที่ 3 นะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยมันยังฟรีอยู่ ซึ่งพี่เมลีไม่แน่ใจว่าอนาคตมันจะยังฟรีไหมหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยถ้ามันฟรีพี่เมลีแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้งานไปเลยถามว่า Chat GPT เนี่ยก็ทำงานได้ดีแล้ว แต่ว่าตัว plugin หรือว่าโปรแกรมเสริมเหล่านี้มันจะช่วยให้มีประสิทธิภาพเจาะจงเฉพาะเรื่องเหมือนกับหมอที่เก่งเฉพาะทางนะคะ แล้วเรายิ่งใช้งานเขามากขึ้นมากขึ้นเขาก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆสามารถ Mix and Match ผสมผสานไหนๆเราจ่ายเงินให้เขาเดือนละ 20 US ดอลลาร์สำหรับ chatgpt Plus แล้วนะคะ และเขามีฟังก์ชัน Plugin ซึ่งคนที่ใช้งานฟรีไม่ได้จ่ายเงินนะคะ จะไม่สามารถติดตั้ง plugin ได้ ดังนั้นใช้มันให้คุ้มนะคะ และก่อนจะจากกันไปนะคะ พี่เมลีขอทิ้งท้ายฝากไว้เลยหลายๆคนเนี่ยจะมอง AI ในลักษณะที่เป็นแง่ลบว่าเขาเนี่ยไปเอาข้อมูลจากงานคนอื่นแล้ว จริงๆแล้วอะค่ะ AI เป็นแหล่งในการรวบรวมข้อมูลเนาะแต่เราเนี่ยเป็นคนที่ใช้งานเขาในเมื่อเรามีเครื่องมือมีอาวุธดีๆแล้วอะค่ะ หน้าที่ของเราก็คือว่าเราจะต้องใส่ความคิดสร้างสรรค์ของเราลงไปเนาะไม่มีใครอยากที่จะชอบให้ มีคนมาก๊อปงานเรานะคะ หรือแม้แต่ว่าเราเองเนี่ยถึงเราไปก๊อปงานเขาอ่ะเราก็เหมือนเป็นเบอร์หลังๆอ่ะการที่เราใส่ character ของเราใส่ความคิดของเราลงไปหรือหาให้แหล่งข้อมูลต่างๆเนี่ยเป็นข้อมูลเป็นแรงบันดาลใจเป็น reference ให้เรานะคะ พี่เมริว่าตัว AI ตรงนี้ตอบโจทย์เลยนะ มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะคะ เขาเป็นผู้ช่วยที่ดีให้กับเรา แล้วก็ทำงานได้ดีได้รวดเร็วประหยัดเวลา แต่ว่าเราเองในฐานะผู้ใช้เนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องมีจริยธรรมเนาะอย่าลืมตรวจเช็คข้อมูลต่างๆ ก่อนที่จะปล่อยออกไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่ความคิดสร้างสรรค์ใส่ความเป็นตัวของตัวเองลงไปโดยเฉพาะในสาย content creator นะคะ ไม่มีใครแทนคุณได้ เพราะคุณมี character เฉพาะตัว